เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม วันนี้ก็อยู่กับแบบ Rider World นะผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกียร์สำหรับมือใหม่นะผม ว่ามือใหม่ควรทำเกียร์ไหนนะ อ่าผมก็ทำเป็น อี พี อี พี นะผม มาเริ่มที่เกียร์แรกเลยก็คือ กดเข้ามาในนี้ผมแล้วก็กดมานี่อ่ากดมาที่ item ก็เกียร์นี้ผม เกียร์ส่วนหัวนะ อ่า ก็จะมีบวกค่า stat นะผม นี่ เอช พี บวกห้าสิบ เอช พี Stamina บวกแปด บวกเปอร์เซ็นต์ all ทุก stat ก็คือบวกทุก stat เลย อ่า ด้วยการ แลกหรือซื้อนะผมก็คือการใช้ Summer Amber หกอัน ก็แลกไปก่อนแล้วผมนี่ เอาผมนี่กดมาที่ได้นี่ ไม่ว่าใช่ส่วนหัวปะวะ อ่านี่ครับผมนี่ ก็จะมีแตกไส้ในด้วยนะ นี่ อ่า ก็คือวิธีการหา Summer Amber ทำยังไงได้บ้าง มาแล้วผมที่ผมแนะนำคือการทำ quest นะผมนี่ทำ quest โอเคตรงนี้ได้ นี่ โอเคแล้วก็จะได้มานะผมนี่บางอันก็ได้เยอะบางอันก็ได้น้อยนะผมมา ก็มีประมาณนี้นะผม นี่ ทำ quest เอาก็ได้นะครับ ที่ต่อไปที่จะหาได้ก็คือจากการทำ quest ของตัวนี้ก็คุยไปคุยกับตัวนี้ผม แล้วกดนี่ Event Quest อ่า มันก็จะให้ไปตีมอนทั้งสามตัวผมก็ตามมา นี่ให้ตีมันตีสามตัวนี้นะ นี่เลยตีสามตัวนี้เลยผมก็ตีครบแล้วผมนี่ ก็เวลาตีสามตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้ Summer Ember แบบเป็นรูปแบบแตกนะผมเป็นรูปแบบไม่สมบูรณ์นี่ตีสามตัวนี้เลย พอตีเสร็จใช่ไหมครับ มันจะได้มาประมาณแปดอันไม่ก็สิบกว่าอันนะผมก็ให้ไปที่ยิมนะผมนี่ ที่ยิม อ่า มันก็จะมีวิธีนึงครับผมในการหักคือเป็น Summer Ember แบบแตกนะก็คือการที่วาร์ปไปนี่ เอาก็มาที่วาร์ปผมกดมาที่อันแรกแล้วก็กดมาที่ อ่า ในการหาอีกอันนึงก็คือสามารถตีเรือได้ตีเรือได้ประมาณสิบสี่กว่าอันนะผมก็เอาไปแลกได้นี่เพื่อตัวนี้ก็จะได้ quest ผมซึ่งผมทำไปแล้ว ก็เลยรับ quest ไม่ได้ อ่า นี่ ตีเรือไปผมก็อาจจะตียากหน่อยนะผมแต่ก็ถ้าตีได้ก็ได้เยอะผมแถมได้ของไปทำเกียร์อื่นด้วยนะครับผม แล้วก็บริการแรกก็คือให้มาคุยกับตัวนี้ผมนี่ กดครับ แล้วก็กดด้านของอีเวนต์นี่ก็จะมี Summer Ember ให้แลกนะผม ใช้สี่อันต่อหนึ่งก้อนนะผมนี่ ใช้ Summer Ember สี่อันที่มันแบบแตกนะเดี๋ยวผมหาให้ดู อะไรนะไหนไหน พาไม่โดด ขออนุญาตหาขอนี่ครับผม นี่ Ember Store นะครับผม เป็นรูปแบบแตกนะรูปแบบไม่สมบูรณ์นี่ ก็สามารถเอามาแลกได้เลยเกิดเรามีครบสี่อันเราก็จะได้หนึ่งอันก็แลกไปเลยครับผม พอแลกเสร็จใช่ไหมครับ อ่าอย่าเพิ่ง ขอที่ยิมก่อน พอมี Summer Ember ตามที่มันต้องการผมก็มาแลกได้กับตัวนี้เลยตัวเดียวเลยนะผม นี่แลกเลยใช้หกอันแค่หกอันนะผม เกียร์สับมือใหม่นะเป็นโซนหัวนี่ ก็เป็นเกียร์ที่ดีครับผมบวกบวกแปด stat ทุกอย่างเลยผม เป็นเกียร์ที่ดีมากเลยนะผมแนะนำมากผมแนะนำ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะผมที่มารับชมนะผมขอบคุณมากครับ